ครับ สวัสดีนะครับเน่อ ฟังเน่อ โอ้ วันนี้ลำบ่ลำ ผ่อตี้คนลาบเนี่ยนะ หล่อตึงกู้นะ น้องมาจากพะเยา พะเยา เมืองกว้างพะเยา อันนี้ดอกคำใต้นะ อันนี้เจียงคำ สุดยอด โอ้ แน่นนักนะ เขียงไม้เคาะ สะเปาะหวาย ฝายขอนจีบ <laughs> สุดยอดเน่อ วันนี้ลาบป๋า ป๋าบ้า ป๋าซิวคำนะ วันนี้จะได้มีโจคมีลาภละ เพราะเฮากิ๋นลาบเนาะ แน่นนักเลยนะ เอาใส่มากันเด้อ เอา เขย <laughs> ยกก่อน ไอ้น้องเอิร์ธ น้องฟลุก วันพูกเฮาจะฟลุกแล้วเน่อ วันนี้มาหื้อกำลังอกกำลังใจ๋ละอ่อน มากิ๋นลาบ วันพูกจะได้มีโจคมีลาภเน่อ นี่ป๋าตั๋วนี้ผมคั่วตะกี้นะ เหมาะขนาดนั้นเน่อ ป๋าซิวคำหรือว่าป๋าบ้าเนาะ เอ้า เราฟังเสียงแล้วมันม่วนอกม่วนใจ๋นะ โอ้ ใส่มะแขว่นสักหน่อยเนาะ ผักไผ่ใบหอม เน่อ ถ้าใผอยู่แถวๆ นี้มาหากั๋นนะครับ ลาบป๋า ป๋าซิวคำเนี่ยจะมีได้เงินได้คำเนาะ เขยเนาะ <laughs> พอกัน นี่นะ หล่อนะ อันนี้ก็หล่อเนาะเขย ฟลุกไปพอหาหน้าเนี่ย หล่อก็ครับนี่ โอ้ หล่อแต๊หล่อว่า <laughs> แน่นนักเลยนะ วันนี้ ข้าวก็นึ่งเรียบร้อยละ อ๋อ เล่นไอ้แหงนนะ อันนี้ก๋างเดือนวันพูกนี่ซ้ำฮ้าย ถ้าวันตี้ 16 ต๋อนบ่ายนะ 4 โมงแลงไปเรียบร้อย เหลือนี่ก็เนาะ ก็จะฉลองเนาะ
ฉลองใหญ่
ฉลองใหญ่ เอ้า โอ้ มันสุดยอดเน่อ นี่ลาบป๋านะครับนะ ตี้อื่นตี้กับบ้านอี่ป้ออี่แม่ ตี้อื่นตี้ไก๋นี่เปิ้นใส่อย่างบ่ล้ำเนาะ แต่ผมนี่ก็ลาบเมียงๆ เนี่ย เน่อ เดี๋ยวซอยขิงใส่อย่างกั๋นลูกต้อง เดี๋ยวต้มเรียบร้อย ก๋นว่า โอ้ นี่ละเนาะ จิ๊นขาวสุดบุญแต่มันมันเน่อ ป๋าบ้านี่นะ สุดยอดนะครับเนาะ ของกิ๋นบ้านเฮาเนาะ ใผมักอันใด ของมักตี้คนชอบเนาะ สักวันจะลาบอีกเหรอ ลาบจิ๊นควายเนาะ บางคนอะอย่างปลาล่ำปลาเหลือ อย่างกิ๋นแต่ลาบเนาะ มันบ่ติดเขี้ยวนะ อายุเฒ่าแล้วเนาะ <laughs> ถ้าแก๋งอ่อมนี่มันติดเขี้ยว มันเหนียว ก็เลยนี่กิ๋นลาบเนาะ นั่นนักเนาะ โอ้โห คนพะเยาลาบเน่อ มือลาบได้นะ เนาะ ฟังเสียงเนาะ อย่างล้องัวเนี่ย ดังล่อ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 งนะ ฮัดตี๋นล้อลำปางอะเนาะ พอเน่อ โสดทั้งคู่นะนี่นะ ใผอี่ป้ออี่แม่ มีลูกสาวนะ ต้องก๋านจะเอาเป๋นเขยเป๋นจายบอกเน่อ
ลูกสาว
บอกมาเถอะเน่อ
แม่จะเอา
บอกมาเถอะเน่อ
อี่แม่แน่
อี่แม่เนี่ย อี่แม่ก็ได้นะ อันนี้ชอบ ชอบวัตถุโบราณนี่เลย เออ ก็จะได้นะครับ เดี๋ยววันนี้มากิ๋นลาบป๋าด้วยกั๋นนะ เดี๋ยวผมจะโซะเนาะ อ๋อ เดี๋ยวต๋ำน้ำพริกเหียหน่อย แอ่นพริกเมาะๆ นะ สุดยอดนะ ของกิ๋นบ้านเฮานะครับเน่อ นี่นะ บางต้านบางคนว่าอยู่ใต้อยู่ล่าง บางคนออกจากเจียงฮายนะครับเน่อ ออกจากพะเยา แป้ น่าน ละปูน ลำปาง ไปอยู่ตางใต้ตางล่าง เปิ้นนั่นเปิ้นเนาะ เปิ้นมีฐานะแล้วเน่อ ขอฝากเนื้อฝากตั๋วตวยนะครับเน่อ ลูกเต้าหลานเหลนอยู่ตางเจียงฮายเนี่ยก็จ้วยมาดูแลเนาะ กดไลก์กดแชร์ไปเนาะ มันบ่มีหยัง ผมจะฮักษาฮีตฮอยอันนี้ เอาละอ่อนมาหน้าต๋าดีๆ เนี่ย คนเจียงฮายคนพะเยาบ่ใจ้บ่หล่อนะ เออ หล่อนะ เน่อ เออ พีดีกองจองนะ ถ้าเฮามีลูกสาว เฮ้ย เฮาจะยกขี่แล้ว <laughs> เออ อายุ 24 25 บ่ได้นะ เดี๋ยวนี้นะ ละอ่อนรุ่นใหม่นะ มันมีความสามารถเน่อ เออ สุดยอดอะ ขนาดลาบเสียงอี้นะ อย่างอื่นบ่ต้องบอกแล้วเนาะ มันจากหมดอะเนาะ <laughs> เออ ได้ เอ้า วันนี้ลาบป๋าด้วยกั๋นเน่อ วันพรุ่งนี้ขอหื้อได้ข่าวดี มีโจคมีลาภด้วยกั๋นเนาะ ถ้าจะได้มีมาก้าขึ้นเน่อ วันนี้นะครับ ลาบป๋านะครับ ขอบคุณอี่ป้ออี่แม่นะครับเนาะ ตี้ติดต๋ามลำตวย กดไลก์กดแชร์หื้อเน่อ จะไปลืม ไปทิ้งไปขว้างหื้อกั๋นนะ อีหนุ่มมันเต๊อะ นะ มันเอี้ยเนี่ย มันบ่หล่อเหมือนกับละอ่อนนี่สองคนน่ะ <laughs> เอ้า เดี๋ยวก่อนเน่อ เล่นได้แหงนด้วยกั๋นเนาะ เอ้า ขอละอ่อนลาบเนาะ เลี้ย เลี้ยนะ เอามีก่อนเนาะ ครับ เดี๋ยวผมจะหื้อละอ่อนโซะเลย ผมต้มน้ำอ่อนเดือดกระบุนกระบุนละเน่อ เหมาะ สุดยอด มาป่วยเตด มาผ่อลอ เดี๋ยวจะว่าผมว่าเอาเนี่ย นี่ผ่อดิ หล่อบ่หล่อดิ ผ่อดิ นี่ นี่ มีคนถามมา หล่อบ่ได้ หันหน้ามากล้องก่อน เออ นี่สะใภ้เนาะ อันนี้คนดอกคำใต้นะ นี่นะ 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 สวัสดีครับ โสด โสดทั้งกู้เนอะ ใผมีลูกเต้าหลานเหลน เอา เอ้า คนนี้บ่คือพ่อ คนข้างหลังผมนะ <laughs> คนขี้อาย เอ้า สวัสดีครับเนอะ บ่ได้เอาม่วนบ่ได้เนอะ มันมีคนดีวางแผนนะครับเนอะ ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมากิ๋นลาบป๋าซิวคำด้วยกั๋นเนาะ ครับ สวัสดีครับ <laughs> แซวละอ่อนปอ หน้าแดงแน่ละพอดี แดงกิ๋นเหล้าเนอะ